สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ RNA นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในบทของพันธุศาสตร์โมเลกุลเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง RNA เนี่ยนะครับมันมีความสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้พี่จะมาพูดให้ฟังว่า RNA เนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่ชนิดแล้วแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในเรื่องนี้เนาะนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดู ลักษณะโครงสร้างของ RNA นะครับ อย่างที่พี่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าโครงสร้างของ RNA เนี่ยนะครับกับ DNA จะมีลักษณะคล้ายกันนะครับ ก็คือประกอบด้วยหน่วยย่อยนะครับ คือนิวคลีโอไทด์นะครับ มาต่อกันเป็นสายยาวหรือพูดง่ายๆ ก็คือมีลักษณะเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์นั่นเองนะครับ ซึ่ง ลักษณะโครงสร้างของ RNA เนี่ยก็คือส่วนประกอบที่มันต่างจาก DNA อย่างที่เคยบอกไปก็คือชนิดของเบสที่เป็นองค์ประกอบนะครับว่า RNA เนี่ยจะประกอบด้วยเบส 4 ชนิดคือ A นะครับ U G และ C นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ ชนิดของ RNA นะครับ ให้น้องๆจำไว้ให้ดี ซึ่งมันเป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับ ก็คือ RNA จะแบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะครับ ชนิดแรกเราเรียกว่า messenger RNA นะครับ หรือ mRNA นั่นเองนะครับ ชนิดที่ 2 ก็คือ ribosomal RNA นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า rRNA นะครับ R ตัวแรกเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กเนาะนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือ transfer RNA นะครับ หรือเรียกว่า tRNA นะครับ ทีนี้แต่ละตัวเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือ messenger RNA หรือพูดง่ายเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะครับ ซึ่งให้น้องจำง่ายๆว่าโมเลกุลของ mRNA เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นตัวกลางเนาะตัวกลางในการถ่ายทอดข้อมูลทางพันธุกรรมนะครับ ก็คือโมเลกุลของ DNA หรือสาย DNA ที่เรารู้จักเนี่ยมันทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมนะครับ ที่อยู่ในรูปของลำดับเบสบนสาย DNA เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ mRNA ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางหรือเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดข้อมูลจาก DNA เนี่ยไปสู่โมเลกุลของโปรตีนที่สร้างขึ้นนั่นเอง นะครับ ซึ่งเราจะพบโมเลกุลของ mRNA นะครับได้ทั้งบริเวณภายในนิวเคลียสนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ มีการสร้าง mRNA ออกมาเนาะซึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นก็คือกระบวนการถอดรหัสนะครับ หรือกระบวนการ transcription นั่นเอง นะครับ ซึ่งโมเลกุลของ mRNA ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับออกมายังบริเวณไซโตพลาซึมนะครับ เพื่อที่จะเกิด กระบวนการแปลรหัสหรือกระบวนการ translation ต่อไปนั่นเองโอเคไหมนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู โมเลกุล RNA ชนิดต่อมานะครับ ก็คือ ribosomal RNA นะครับ หรือ RNA ซึ่ง RNA ชนิดนี้เป็นชนิดที่พบมากที่สุดนะครับใน RNA ทั้งหมดนะครับก็คือประมาณ 80% ของ RNA ทั้งหมดเนาะ ทีนี้ให้น้องจำง่ายๆว่าจากชื่อบทบาทหน้าที่ของมันนะครับให้สังเกตจากชื่อ เต็มๆของมันว่ามีชื่อว่า Ribosomal RNA จะสังเกตเนาะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายกับ ออร์แกเนลหนึ่งที่อยู่ภายในเซลล์ก็คือไรโบโซมนั่นเองนะครับซึ่งไรโบโซมทำหน้าที่ในการอย่างที่น้องๆทราบนะครับทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเอง นะครับซึ่งตรงนี้ให้น้องๆ จำไว้ให้ดีว่า ส่วนประกอบของไรโบโซมเนี่ยจะประกอบด้วย2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือโมเลกุลของ RNA อย่างที่พี่บอกไปนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น ส่วนของโปรตีนนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ เซลล์ ของสิ่งมีชีวิตนะครับที่แบ่งเป็นเซลล์โปรคาริโอตกับยูคาริโอตเนี่ยจะมีขนาดของไรโบโซมต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวพี่จะ ทำคลิปมาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแต่ให้น้องๆจำไว้ก่อนว่า และ rRNA เนี่ยก็คือเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของไรโบโซมนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูสุดท้ายนะครับก็คือ โมเลกุลของ tRNA นะครับหรือ Transfer RNA RNA ชนิดนี้นะครับ จำไว้ให้ดีว่ามันจะมีโครงสร้างที่มีลักษณะพิเศษนะครับที่ต่างไปจาก RNA กับ mRNA นะครับก็คือ โครงสร้างภายในสายเนี่ยมันจะมีส่วนที่มีการเข้าคู่กันระหว่างเบสที่อยู่ภายในสายเนาะจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้โมเลกุลไม่ว่าจะเป็นโมเลกุลของ mRNA หรือ rRNA ก็ตามเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นสายเดี่ยวหรือ single strand เหมือนโครงสร้างทั่วไปของ RNA เนาะ แต่ tRNA เนี่ยมันสามารถที่จะเข้าคู่กันได้มันก็เลยเกิดเป็น ลักษณะเฉพาะนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับใบกานพลูนะครับที่มี แบ่งออกเป็น4แขนนั่นเองนะครับซึ่ง โครงสร้างของ tRNA เนี่ยมันจะมีส่วนที่ สำคัญนะครับ2ส่วนส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่ บริเวณปลาย3 prime นะครับจำไว้ให้ดีนะบริเวณปลาย3 prime ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการ จับกับกรดอะมิโนนะครับคือจับกับกรดอะมิโนที่จะพามายังเขาเรียกอะไรพามายังบริเวณสาย RNA mRNA เพื่อที่จะสร้างสายโปรตีนขึ้นใหม่นั่นเองนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างตรงนี้เราเรียกว่า แอนติโคดอนนะครับแอนติโคดอนเนี่ย ความสำคัญของมันก็คือจะทำหน้าที่ในการอ่านเนาะ อ่านลำดับเบสบนสาย mRNA นะครับซึ่งบริเวณนี้ มันจะมีลำดับเบสที่สามารถ จับคู่หรือเข้าคู่กันได้กับลำดับเบสนะครับที่เราเรียกที่เป็นรหัสแทนกรดอะมิโนแต่ละโมเลกุลหรือเราเรียกว่า โคดอนนั่นเองเนาะนะครับโคดอนก็คือเป็นรหัสที่ประกอบด้วยเบส3ตัวที่แทนโมเลกุลของกรดอะมิโน1ชนิดนั่นเอง โอเคไหมนะครับอันนี้ก็คือ เป็นบทบาทหน้าที่ของ tRNA นะครับ สรุปอีกทีก็คือทำหน้าที่เป็นตัวพากรดอะมิโนนะครับ มายังบริเวณไลโบโซมนะครับ เพื่อที่จะเกิดกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าน้องๆศึกษาคลิปนี้แล้วจะเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของ RNA แต่ละชนิดนะครับ เพื่อที่จะเป็นนำไปใช้ในการศึกษากระบวนการ transcription และ translation ต่อไปนั่นเอง โอเคนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะไว้เท่านี้ยังไงฝากน้องๆช่วยกดติดตามนะครับ Subscribe ช่อง YouTube ของพี่นะครับ ชีวะครูพี่มอนกันด้วยนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ